จังหวัดหนองคาย ตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินีเฝ้าไร่ ประธานพร้อมคณะกรรมการตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี ตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงานของสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินีเฝ้าไร่ ตำบลเฝ้าไร่ อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย เมื่อช่วงบ่ายวันที่ 14 ธันวาคม 2564 นายแพทย์โสภณ เมฆธน ประธานคณะตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี พร้อมคณะกรรมการตรวจเยี่ยมได้เดินทางลงพื้นที่ ตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงานของสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินีเฝ้าไร่ ตำบลเฝ้าไร่ อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย โดยมีนางรณิดาเหลืองฐิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นายแพทย์ชัชวาลย์ ฤทธิติ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองคาย นายเตชิตทรงบุญศาสตร์ นายอำเภอเฝ้าไร่ พร้อมคณะผู้บริหารและบุคลากรในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองคาย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับและบรรยายสรุปผลการดำเนินงาน นายแพทย์ชัชวาลย์ ฤทธิติ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองคาย กล่าวว่า สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินีเฝ้าไร่ ตำบลเฝ้าไร่ อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย หลังเดิมสร้างเมื่อพุทธศักราช 2519 เป็นสถานีอนามัยทั่วไป ต่อมาเมื่อพุทธศักราช 2535 เป็นปีมหามงคลสมัย เนื่องในวโรกาส สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ทรงมีพระชนมายุครบ 60 พรรษา กระทรวงสาธารณสุขให้มีการระดมความร่วมมือภาครัฐและภาคเอกชนเป็นกรณีพิเศษ ในการระดมทุนสร้างสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี จังหวัดละ 1 แห่ง รวมทั้งหมด 75 แห่ง เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดีและเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ที่ทรงมีพระเมตตา ห่วงใยสุขภาพอนามัยและทรงสนพระราชหฤทัยในการพัฒนาคุณภาพชีวิตพสกนิกรชาวไทย ในท้องถิ่นทุรกันดารมาโดยตลอด สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินีเฝ้าไร่ เป็นสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี ในนามของจังหวัดหนองคาย มีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน 12 หมู่บ้าน 2,102 หลังคาเรือน ประชากร 7,374 คน หมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลจากโรงพยาบาลเฝ้าไร่มากที่สุดประมาณ 7 กิโลเมตร และห่างจากโรงพยาบาลหนองคายประมาณ 71 กิโลเมตร มีทีมสหวิชาชีพออกร่วมให้บริการเดือนละ 1 ครั้ง และมีการบริหารจัดการด้านการรักษาพยาบาล ให้บริการแพทย์แผนปัจจุบันคู่ขนานกับแพทย์แผนไทย และแพทย์ทางเลือก และยังจัดบริการด้านทันตกรรมอีกด้วย จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน